สำหรับในตัวจอ ANDROID MICHIGA รุ่น แซด หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่พิเศษนะครับ ก็จะเป็นช่องใส่ขนาดหนึ่ง DIN size นะครับ คือรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะอยู่ในกล่องที่เป็น ตัวเขาจะอยู่ในกล่องสีดำแบบนี้นะฮะ ในรุ่นของตัว แซด หนึ่ง เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่มีความยอดนิยมมากนะครับ ในราคาที่ย่อมเยา แล้วก็ยังแถมกล้องบันทึกหน้ารถแบบ ANDROID ไม่ต้องซื้อกล้องหน้ารถอีกด้วยนะครับ มาพร้อมกับ RAM สอง กิกนะครับ แล้วก็มี ROM สามสิบสอง กิกนะครับ ในรุ่นนี้เขาก็จะมีระบบเกี่ยวกับเรื่องของตัว control พวงมาลัยรถมาให้สำหรับรถที่เป็นรุ่นหนึ่ง DIN เก่าๆนะครับ วิทยุที่เป็นทุกช่องรถเบนซ์นะครับ หรือรถรุ่นเก่าๆสักประมาณสัก สิบ ปี up ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ช่องใส่ขนาดหนึ่ง DIN ใส่ตัวนี้ได้สบายนะครับ แล้วก็เราสามารถซื้อ control เหล็กนะครับ ชุด control พวงมาลัยชุดนี้ไปติดที่ control พวงมาลัยรถนะครับทำให้เหมือนกับว่ารถรุ่นเดิมของเราเนี่ยมี control พวงมาลัยได้แล้วนะครับ ในการเร่งเสียงเบาเสียงเปลี่ยน track นะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับ รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการนำไฟล์เพลงนะครับ หรือว่าไฟล์วิดีโอเนี่ยที่ปกติเราจะเล่นในแฟลชไดรฟ์พวกนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟล์เพลงที่เป็น FLAC WAV นะฮะหรือว่า เอ็ม พี สาม นะฮะเซฟเก็บไว้ในเครื่องนะครับ ก็สามารถนำมาเล่นได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์ต่อไปนะครับ ก็คือเป็นจุดเด่นของจอ MICHIGA ในทุกๆรุ่นนะครับ แล้วก็ไฟล์วิดีโอที่เป็นหนังที่โปรดปรานหรือคาราโอเกะที่เราโปรดปรานนะครับ ก็สามารถนำมาเก็บไว้ในเครื่องของตัวจอ ANDROID MICHIGA ในรุ่นของ แซด หนึ่ง ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในจอ MICHIGA Z หนึ่ง เนี่ยนะครับ เราจะเอาไฟล์เพลงแล้วก็ไฟล์หนังเนี่ยนะครับ มาเก็บไว้ในเครื่องเล่นได้ยังไง มาดูกันนะครับ ขณะนี้เราก็อยู่กับเครื่อง แซด วัน จาก MICHIGA ครับ เวลาเราอยากจะเล่นเพลงต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็แตะเข้าไปที่เพลงนะฮะ หรือว่าถ้าเราอยากจะเล่นวิดีโอก็แตะที่วิดีโอนะครับ ในการเล่นเพลงเนี่ยนะครับ ก็จะมีส่วนเพลงที่เก็บอยู่ใน Flash Drive นะครับ กับเพลงที่เก็บอยู่ใน ROM นะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ เราแตะเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเพลงที่อยู่ใน ROM นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใน ยู เอส บี นะครับ แต่เนื่องจาก ยู เอส บี เนี่ยยังไม่ได้เสียบนะครับ ก็คืออันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเสียบ ยู เอส บี เข้าไปก่อนนะครับ นะทันทีที่เราเหยียบเสียบ ยู เอส บี เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เครื่องก็เขียนว่าเห็นไหมฮะ อัลบั้มเพลงก็จะขึ้นมานะครับ นี่ก็คืออัลบั้มเพลงที่อยู่ใน ส่วนของ ยู เอส บี นะครับ นี่ก็คืออัลบั้มเพลงที่อยู่ในตัวเครื่อง ROM นะฮะ โดยส่วนใหญ่เครื่อง ROM เนี่ยก็จะแถมมาให้นะครับ นะเราก็สามารถแตะเข้าไปเล่นเพลงพวกนี้ได้นะครับ คราวนี้เมื่อเวลาเราต้องการจะนำเพลงนะครับที่อยู่ใน Flash Drive มาเก็บเข้าในเครื่องของพวกนี้เนี่ยนะฮะ เราก็ต้องมีวิธีการนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ กลับไปที่ Home นะครับ เข้ามาที่ตัวจัดการไฟล์ นะครับ แล้วก็ตูดูพื้นที่การเก็บภายในนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็นตัวที่อยู่ใน ROM นะครับ นะเราก็ไปแตะที่ Home มาสักครู่นะครับ ก็มาอยู่ตัวที่อยู่ในตัว Flash Drive นะครับ อันนี้เพลงที่อยู่ใน Flash Drive นะครับ เราจะเลือกเพลงที่ นันทิดาชุดนี้เนี่ยนะครับ แตะค้าง นะครับ แล้วก็แตะที่ เหมือนตัวหนังสือซ้อนกันสองอันนะครับ เราอาจจะเรียกว่า Copy ก็ได้ นะครับ แล้วก็กลับไปที่ หน้าที่จัดเก็บมาสักครู่นะฮะ ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ทำการวางนะครับ โดยแตะไปที่ตรง คลิปตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เครื่องก็ทำการ Copy ไฟล์ที่อยู่ใน Flash Drive ยู เอส บี เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนำไปเก็บไว้ในเครื่องเล่นตัวนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ใช้เวลา โยกย้ายแล้วก็ Copy ไฟล์เร็วมากนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วครับ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เข้าไปดูที่ไฟล์เพลงนะครับเมื่อสักครู่แตะที่ไฟล์เพลง ตรงนี้ครับ นะฮะแตะที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นรายชื่อเพลงก็คือเมื่อสักครู่นี้นะฮะ นันทิดาชุดนี้ก็เข้ามาอยู่ในเดียวแตะปุ๊บก็จะแตะเป็นไฟล์ แล้วก็แตะเล่นเพลงได้เลย นี่ก็คือเป็นเพลงที่อยู่ในไฟล์เพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในมุมของตัว VDO ก็เช่นเดียวกันนะครับ ปกติแล้ว VDO เครื่องตัวนี้ก็จะเป็น VDO ที่ ถ้าเรายังไม่ได้เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเนี่ยนะครับ VDO ก็จะเล่นไฟล์ VDO ที่อยู่ในตัวของ ตรงนี้ นะครับ ในไฟล์ VDO เนี่ยที่อยู่ในเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ VDO พื้นพื้นฐานก็เป็นตัว นะครับ เดี๋ยวเราจะเลือก VDO ที่อยู่ใน ยู เอส บี ชุดนี้นะฮะ ซึ่งมี VDO อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ ไฟล์ VDO ที่เป็น เอ็ม พี สี่ พวกนี้นะฮะ นะครับ เราจะเลือกเพลงหมอกก็คือเพลงนี้ครับ เราจะทำการเลือกของเอ่อเพลงนี้นะมาเก็บไว้ในเครื่องนะฮะ เราก็จะกลับไปที่ Home นะครับ แล้วก็ไปตัวจัดการไฟล์ครับ แล้วก็กลับไปที่ตรงช่องนี้ นะฮะ ตรงนี้นะครับ เข้าไปใน Flash Drive นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเพลงหมอกกดค้างไว้ เห็นไหมขึ้นตรงนี้ ก็ไปที่ ตัวเหมือนหนังสือซ้อนกันสองอันนะครับ Copy แล้วก็กลับเข้าไปที่ จัดเก็บข้อมูลนะครับ แล้วเมื่อเราเข้าในโหมดของ VDO นะครับ เราแตะเข้า VDO นะครับ ก็จะมี VDO ขึ้นมานะครับ เราก็มาดู VDO ที่อยู่ใน ตัวช่อง ROM เนี่ยนะครับ ก็จะมีเพลงหมอกนะครับชวนเรียกเข้าไปด้วยก็คือเพลงนี้นะครับ แล้วก็เพลงต่างๆที่เราโหลดเข้ามาเพิ่มเติม นะครับ ตอนนี้ในเครื่องเหล่านี้เนี่ยก็สามารถจะเก็บไฟล์ VDO นะครับ หรือว่าเป็นไฟล์ของตัวเพลงนะฮะซึ่งเราใช้เก็บเข้ามาในเครื่องได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจากบริษัท MICHIGA ใน Z1 Series นะครับหรือเรียกว่า Z หนึ่ง ก็ได้นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามของ รายละเอียดนะครับได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ หรือโทรเข้ามือถือนะครับได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม ครับ แล้วก็นอกจากนี้เราจะมี P1 นะครับทั้ง สิบห้า สาขานะครับตามจังหวัดใหญ่ๆทั่วประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนือเชียงรายนะครับจนถึงภาคใต้นะครับกระบี่นะฮะหรือว่าถึงภูเก็ตทีเดียวนะครับ ก็จังหวัดพวกนี้จะมีสาขา P1 อยู่ด้วย ก็สามารถเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นะครับแล้วก็ เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับยินดีที่ได้เจอกันและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในตอนถัดๆไปนะครับขอบคุณมากครับที่ชมรายการของเราวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
Here we go.